เปิดอาชีพของ 9 อดีตพระเอกดัง หลังจากที่หันหลังให้กับวงการบันเทิง จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่อดีตดาราหนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันอย่างคุณเบิร์ตพิทยา อดีตพระเอกดังแห่งยุค 90 ที่หันหลังลาวงการบันเทิงไปอย่างถาวร ล่าสุดคุณเบิร์ตได้ผันตัวไปเอาดีด้านอาชีพอื่นแทน นั่นก็คืออาชีพขับรถส่งอาหารที่เชียงใหม่ กลายเป็นแบบอย่างให้กับคนที่กำลังท้อให้ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตใหม่อีกครั้งนั่นเอง ต่อมาที่อดีตดาราหนุ่มอย่างคุณเอก เอกรัตน์ สำหรับอดีตพระเอกหนุ่มหล่อคนนี้ก็ได้หายไปจากวงการบันเทิงนานกว่า 10 ปีแล้ว ต้องบอกเลยว่าในยุค 90 นั้นไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้อย่างแน่นอน ซึ่งล่าสุดนั้นคุณเอกก็ได้ผันตัวไปทำงานในด้านของบริการธุรกิจแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อกันที่อดีตดาราหนุ่มอย่างคุณต่อนันทวัฒน์ ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้คืออดีตพระเอกชื่อดังหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆทั่วทั้งประเทศที่เป็นทั้งนักร้องและนักแสดง ซึ่งในปัจจุบันคุณต่อนั้นได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงไปทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับจักรยานที่เขาชอบปั่นนั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่อดีตดาราหนุ่มอย่างคุณบิ๊กภูชิสะ พระเอกหนุ่มชื่อดังที่มีผลงานดังอย่างละครเรื่องเบญจาคีตาความรัก ต่อมาหนุ่มบิ๊กนั้นก็ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง ผันตัวไปทำธุรกิจส่วนตัวคือร้านรับจัดดอกไม้ บอกเลยว่าแฟนคลับนั้นแห่ไปอุดหนุนกันเพียบเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ถัดมาที่อดีตดาราหนุ่มอย่างคุณวินทาวิน สำหรับพระเอกรูปหล่อคนนี้ ในปัจจุบันเขาได้แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการบันเทิงไปแล้ว และถ้าใครได้ติดตามหนุ่มวินก็จะเห็นได้เลยว่า เขานั้นได้ผันตัวไปเป็นวิศวกรรมประจำโรงงานผลิตเกลือแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่อดีตดาราหนุ่มคุณพอภัทรพล เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่โด่งดังมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับหนุ่มพอ ปัจจุบันเขาก็ได้ผันตัวไปเป็นนักลงทุน ที่ตอนนี้ทำงานเพียงแค่ไม่กี่วันต่อเดือน ก็มีเงินเข้ากระเป๋าอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวครับ ข้ามมาที่อดีตพระเอกหนุ่มอย่างคุณสเตฟานสันติ อดีตพระเอกชื่อดังของทางช่อง 7 ที่หลายคนนั้นชื่นชอบและติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอดทุกครั้ง และต่อมาก็ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงไปนานหลายปี ซึ่งในปัจจุบันเขาได้หันไปทำธุรกิจส่วนตัว เช่นคอนโดมิเนียม ร้านอาหาร และก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาที่อดีตดาราหนุ่มอย่างคุณนาวินตาเรียกได้ว่าห่างหายไปจากวงการบันเทิงหลายปีเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มนาวินตาซึ่งในปัจจุบันก็ได้แต่งงานและมีครอบครัวไปแล้วและได้หันมาทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเกี่ยวกับการลงทุนอาหารเสริมและล่าสุดหันมาลุยธุรกิจต้นไม้ที่ตอนนี้กำลังไปได้ดีเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายกันที่อดีตดาราหนุ่มคุณน้ำรพีภัทรเป็นอีกหนึ่งอดีตพระเอกที่ในปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานให้เราได้ติดตามกันอยู่บ้างหลังจากที่แต่งงานไปหนุ่มน้ำก็ผันตัวไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกับครอบครัวซึ่งก็ได้หันไปเป็นเกษตรกรใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ